จอมใจจักรพรรดิตอนที่สิบเจ็ด ไม่แน่ว่าอาจจะหาเจอก็ได้ แม้จะกล่าวว่าสือสีกงกงรูปร่างอ้วนท้วนดูแล้วกำยำล่ำสัน แต่อย่างไรเสียก็ไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธด้วยเหตุนี้เองจึงถูกต้วนเนียนฉุดตัวออกไปอย่างง่ายดายภายในห้องเงียบสงบยิ่ง ชิวเหยียนได้แต่มองตาปริบๆดูหนานหมอเยียลงมือไวว่องดังติดปีกลอกคราบต้นไปเย่เหลือเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียว เผยให้เห็นร่างกายท่อนบนอันแข็งแกร่งหนันแน่น กอดเขาเอาไว้ให้ข้าทีหนานหมอเหยียดสั่งชูเหยียนลังเลเพียงชั่วครู่จากนั้นก็พยุงต้วนไปเย่ตามที่บอก ให้เขาเอนพิงอยู่ในอ้อมแขนของตนเองหนานหมอเยียหยิบเข็มออกมาและเสียบลงไปตรงตำแหน่งฝังเข็มจุดหนึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นก็แค่ทำให้เจ็บ เจ็บแบบกรีดหัวใจเสียดกระดูกแม้ว่ายามนี้ต้วนไปเย่จะหลับไหลไม่ได้สติแต่ก็ยังถึงกับกัดฟันแน่นข้อนิ้วพลันขาวซีด หนานหมอเยียเตือนซ้ำไปซ้ำมากอดไว้ให้แน่นอย่าได้ปล่อยเชียวนะ ชูเหยียนก็ ภายในเวลาครึ่งชั่วยามอย่างน้อยที่สุดนั้นหมอเยียก็เสียบเข็มเงินไว้บนร่างต้วนไปเย่ไปร้อยกว่าเล่มแล้ว กึ่งหนึ่งเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอีกกึ่งหนึ่งเพื่อให้ดูน่าอนาถยิ่งขึ้นพอสัมผัสได้ว่าคนในอ้อมกอดร้องครางอยู่ตลอดชูเหยียนก็โอบรัดสองแขนแน่นขึ้นอีกโดยไม่รู้ตัว นานหมอเยียพึงพอใจกับเรื่องนี้ยิ่งนักเรื่องเนื้อแนบเนื้อประเภทนี้ควรจะมีให้มากหน่อยถึงจะดี ทำไมจู่ๆถึงธาตุไฟก็แทรกได้ล่ะ ชูเหยียนอาศัยช่องว่างตอนกำลังรักษาบาดแผลเอ่ยถาม เออ ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดนานหมอเยีย หมุนดึงเข็มเงินออกไปพลางกล่าวไปพลางเดิมทีไปเย่ก็บาดเจ็บภายในอยู่แล้ว หนนี้ตอนประลองฝีมือเลือกคู่ก็ยังฝืนเดินพลังลมปราณอีกจึงยากจะเลี่ยงไม่ให้บาดเจ็บชูเหยียนขมวดคิ้วที่ว่าเดิมทีก็บาดเจ็บภายในอยู่แล้วไปบาดเจ็บเอาตอนไหน เรื่องนี้จะว่าไปก็ยาวนักนานหมอเยียกระแอมกระไอทำคอให้โล่งตอนที่กำลังตั้งท่าเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นอยู่นั้นต้วนไปเย่กลับตื่นขึ้นมาเสียก่อนท่านท่านอาจารย์ ตื่นแล้วก็ดีตื่นแล้วก็จะได้ไม่ต้องมือเท้าอ่อนแรงเจ็ดทวารหลั่งเลือดจุดอินถังเขียวคล้ำหัวใจเจ็บปวดดังถูกมดนับหมื่นกัดกิน ทุกทรมานเสียยิ่งกว่าตาย เจ็ดทวารได้แก่สองหูสอง รูจมูกหนึ่งปากหนึ่งทวารเบาและหนึ่งทวารหนัก จุดอินถังก็วางคิ้ววางคิ้วเขียวคล้ำ หัวใจเจ็บปวดดังถูกมดนับหมื่นกัดกินทุกทรมานเสียยิ่งกว่าตายนั้นหมอเยียดูแล้วคล้ายผ่อนลมหายใจโล่งอก เหยียดกายลุกขึ้นกล่าวข้าจะไปดูในครัวหน่อยว่าต้มน้ำเสร็จหรือยังเมื่อเดินมาถึงประตูย้ำเตือนอีกครั้งขอจากพระฉูทรงโปรดโอบกอดลูกศิษย์คนนี้ของข้าให้แน่นขึ้นอีกนิดจะได้ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกอย่างไรเสียนอนพิษกูก็ไม่เหมือนกับอย่างอื่นระวังเอาไว้ก่อนดีที่สุด ชูเหยียนอื้ออะอื้ออะต้นไปเย่ก็อื้ออะอื้ออะเจ้าถูกนอนพิษกูหรือรอจนหนานหมอเยียจากไปแล้วชูเหยียนถึงได้ถามคนที่โตมาในจวนฉีนันหวังมีคนไหนบ้างล่ะจะไม่มีหนอนพิษกูสักสองสามตัวในร่างต้วนไปเย่ไม่ใส่ใจไม่นับเป็นเรื่องใหญ่ทำไมจู่ๆถึงเกิดธาตุไฟเข้าแทรกชูเหยียนถามอีกต้วนไปเย่ตอบว่าย่อมเป็นเพราะฝึกวิทยายุทธแล้วจับไม่ถูกแก่นในเมื่อบาดเจ็บหนักก็ควรจะกลับไปพักฟื้นที่จวนฉีนันวังให้ดีชูเหยียนส่ายหัวสงครามชีเปยคนนี้ต้วนหวังไม่ต้องไปแล้วข้าไม่ไปแล้วใครจะไปช่วยเจ้าต้วนไปเย่ค่อยๆลุกขึ้นนั่งประมุขยุทธภพเสินเชียนเฟิงเขาเป็นสหายของเสี่ยวจินชูเหยียนกล่าวสินเศร้าอีเองก็บรรลุข้อตกลงกับเราแล้วท่าทางคนช่วยมากมายเหลือเกินต้วนไปเย่ยิ้มแย้มแล้วเอนกายลงไปพิงหัวเตียงอีกครั้งช่างเธอถ้าฉะนั้นก็จะกลับชีหนานชูเหยียนไม่ได้ตอบคำดังนั้นรอบด้านจึงกลับไปเงียบสงัดเงียบเสียจนสามารถได้ยินเสียงลมหายใจอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจน ผ่านไปนานสองนานชูเหยียนก็ลุกขึ้นพักผ่อนให้ดีที่นี่ไม่มีใครรบกวนต้นไปเย่กล่าวว่าได้แต่น้ำเสียงกลับไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่เป็นอะไรหรือพอเห็นสีหน้าแปลกไปชูเหยียนจึงกุมมือเขามาจับชีพจรดูเพราะว่าเต้นเร็วผิดปกติต้วนไปเย่ลูกตาแดงก่ำ ชูเหยียนคิดจะไปตามหนานหมอเยียแต่กลับถูกดึงเอาไว้ให้ก่อนไม่เป็นไรต้วนไปเย่น้ำเสียงแผ่วเบาแหบแห้งอีกเดี๋ยวครู่ก็หายแล้วชูเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าสายตากลับไม่ทันละวางกวาดออกไปมองตรงท้องน้อยของเขาสวมแค่กางเกงในชั้นตัวบางบางมีความเปลี่ยนแปลงอะไรย่อมเห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษกรุกกรุกกรุกรูจุกรูจุกรูต้วนไปเย่ลมหายใจหนักหน่วงชูเหยียนถลาออกจากห้องหนานหมอเยียกำลังนั่งยองอยู่กลางลานบ้านเก็บหญ้าหัวปลาสองสามต้นซ้ำไปสมาอยู่อย่างนั้นแซงทำเป็นว่าเตงกำลังยุ่งอยู่จริงๆชูเหยียนยืนอยู่ตรงประตูครัวใบหน้าแดงซ่านฝ่าบาทซือสีกงกงรีบรุดเข้าไปพยุงเขาชีนันหวังไม่สบายที่ตรงไหนพยากาตัวเน้นเองก็วิ่งเข้ามาเช่นการเห็นได้ชัดไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นข้างในผู้อาวุโสชูเหยียนรู้สึกอยากจะเอ่ยปากอยากจะเอ่ยปากอยากเอ่ยปากบอกเล่าเรื่องนี้เสียจริงๆทำท่าคล้ายจะพูดแต่แล้วก็หยุดนั้นโมเยกล่าวอย่างเข้าอกเข้าใจหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ตรงนั้นชูเหยียนบงกศีรษะราวถูกสายฟ้าฟาดใส่อย่างแรงไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่าเปลี่ยนมากเลยจากหลับเป็นกระดกกระดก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 อย่างนี้แล้วก็ดีแล้วหนานบ่เอียตบหน้าขา อย่างนี้ก็ดีแล้วเหรอชูเหยียนอ้ำอึ้งนานหมอเยียสั่งตัวเนียนรีบไปประรบเอาแม่นางน้อยโฉมงามสนิหอนางลมมาให้หมดไม่ต้องมากสิบยี่สิบกว่าคนก็พอ ทำไมขอรับตัวเนียนตกตะลึงสื่อสีกงกงเองคิดตัวเองหูไม่ดีไม่กู้ใครยินเรื่องเหลือเชื่ออะไรสักอย่างไปหาหญิงในหอนางลมมาทำอะไรชูเหยียนเองก็ถามเช่นกันนานหมอเยียตอบย่อมต้องเอามาเสพสมชูเหยียนพูดไม่ออกคำตอบแบบเนี้ยนะนานหมอเยียกล่าวอย่างใจเย็นไม่นอนพิษกูเหอหวนอยู่ในร่างหากไม่รีบทำอะไรให้ทันการแล้วก็เกรงว่าจะเริดออกมาละสินอนพิษกูเหอหวน หมายถึงเสพสังวาสพิษเสพสังวาส ชูเหยียนอื้ออื้อชูเหยียนอื้ออื้อชูเหยียนอื้ออื้อระเบิดระในสุดตัวเนียนรู้สึกตัวเสียทีนั้นจึงขยับเท้าวิ่งออกไปโดยพลันกลับมานี่ชูเหยียนกล่าวอย่างกราดเกรี้ยวตัวเนียนหยุดเท้าด้วยความลังเลให้กลับไปทำไมจะล่าช้าไม่ได้เชียวนะหวังเยียของข้าจะระเบิดอยู่แล้วจริงสิที่นี่เป็นที่ประทับของจักรพรรดิชูไม่สะดวกจะให้คนนอกรู้นั้นโมเหยียนนึกขึ้นมาได้อย่างนั้นข้าจะพาไปเย่ไปหอนางลมเสียเลยก็แล้วกันแม่นางน้อยก็มากมาย อยากจะเลือกมากี่คนก็ได้ทางนั้นพูดยังไม่ทันจะจบชูเหยียนขบัดแขนเสื้อเดินเข้าไปในห้องแล้วนั้นหมอเยียรีบแนบหูกับประตูฟังซือซีกงกงอื ต้นไปเย่นิ้วหน้าด้วยความทุกข์ทรมานทั้งร่างชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบชูเหยียนยืนอยู่ข้างเตียงหัวใจสับสนตัดสินใจไม่ถูกฝ่าบาทนั้นหมอเยียยังคงยืนอยู่ด้านนอกสองมือซุกแขนเสื้อพลางกล่าวเราจะพาหวังเยียไปได้เมื่อไรจะล่าช้านานเกินไปไม่ได้นะพยาการหลับตาต้วนไปเย่กล่าวน้ำเสียงแหบร่าชูเหยียนตั้งตัวไม่ทันหืมต้วนไปเย่ดึงกางเกงชั้นในออกชูเหยียนหมุนกายมองออกไปนอกหน้าต่างในทันทีสีหน้าไม่รู้ว่าแดงหรือขาวภายในห้องที่เงียบสงัดกลับมีเสียงลมหายใจหนักๆและคลุมเครือสองแง่สองงามเพิ่มขึ้นมายาที่หนานหมอเดียป้อนให้เขาก่อนจะมาถึงจวนสกุลโจเม็ดนั้นมีประสิทธิภาพอันกล่าวว่าน่าตื่นตะลึงโดยแท้ ยิ่งกว่าไวอากราซะอีกใช้เวลาเนิ่นนานเสียจริงต้วนไปเอาแต่มองเงาร่างของเขาอยู่ตลอดชูเหยียนรู้สึกว่าบางทีตัวเองคงจะต้องอยู่ตรงหน้าต่างไว้จนฟ้าสว่างเสียแล้วโชคดีที่พอกลางคิดจะหนีออกประตูไปนั้นเสียงนั้นก็พลันเงียบลงชูเหยียนถือโอกาสโยนผ้าเช็ดหน้าไหมไปให้เขาชีหนานมีหนอนพิษกู่มากมายเรื่องนี้ไม่นับว่าแปลกประหลาดแต่คาดไปถึงว่าคนผู้นี้โดนพิษอะไรไม่โดนกลับมาโดนหนอนพิษกู พร่าสวัสด เพลิงสวัสดมีสิทธิภาพต่ำทรามเช่นนี้เสียได้นานสองนานแล้วที่ไม่มีเสียงจากบนเตียงดังมาเลยมองดูอีกทีต้วนไปเย่ก็ผลอยหลับไปแล้วค่ำคืนนี้ชูเหยียนรั้งในห้องหนังสือตลอดกระทั่งสื่อสีกงกงยากจะมาส่งน้ำชาอยากจะมาส่งน้ำชาถูกไล่ตะเพิดออกมาพอฟ้าสว่างต้วนไปเย่ก็เปิดเปลือกตาหนักๆขึ้นใบหน้าของนั้นหมอเย่พลันปรากฏที่เบื้องหน้าต้วนไปเย่หลับตาลงหมดสติไม่ตื่นต่อไป นานหมอเยียถอนหายใจแล้วกล่าวสุดท้ายแล้วเมื่อไรอาจารย์ถึงจะได้ดื่มมงสุรามงคลของเจ้ากันเล่าต้นไปเย่กล่าวว่าอาจารย์คนอื่นทั่วไปก็จะถามก่อนว่าอาการบาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้างจะเป็นอย่างไรได้อาจารย์ช่วยจับชีพจรให้เจ้าแล้วนานหมอเยียเอ่ยใช้หนอนพิษกูเหอหวนกลืนกินหนอนไหมทองในตัวเจ้าวิธีนี้ประหยัดเวลาและแรงกำลังได้ดีที่สุดและแม้จะบอกว่าทำให้ร่างกายอ่อนแออยู่สักหน่อยแต่ไม่มีปัญหาร้ายแรงอะไรต้วนไปเย่บอกไม่ถูกว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรกล่าวตามสัตย์จริงเขายินดีจะถูกพิษหนอนไหมทองแล้วลิ้มรสชาติความทุกข์ทรมานของหัวใจที่ถูกกรีดและกระดูกที่ถูกกัดแทะแต่ไม่ยินดีตกในสภาพน่าอับอายอย่างเมื่อคืนรอจนเจ้าแต่งงานไปแล้วก็รู้ถึงประโยชน์ของหนอนพิษกูเหอหวนเองนั่นแหละนานหมอเยียโครงศีรษะท่าทางกระยิมยิ้มย่องทำท่าดังผู้มีประสบการณ์มาก่อนต้วนไปเย่อยากจะจับเขาฝังกลับลงไปในหลุมเสียเหลือเกินหนอนไหมทองเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วต้องสามวันเป็นอย่างน้อยถึงจะกลับไปจำศีลอีกหนนานหมอเยียกล่าวอีกหากว่าอาจารย์เป็นเจ้าก็จะกินพิษกูเหอหวนนี้ต่อตกอยู่ในความหฤหรรษ์ย่อมต้องดีกว่าทุกทรมานแสนสาหัสอยู่แล้ว <coughs> ต้นไปเย่ตะเพิดเขาออกไปทันทีนานหมอเยียทอดถอนใจไม่หยุด <sighs> พอเงยหน้ากลับเห็นชูเหยียนกำลังยืนอยู่กลางลานบ้านจะรีบเอ่ยอย่างน่าเวทนาฝ่าบาทหวังเยียของข้าพิษกำเริบอีกแล้วพะยาค่ะชูเหยียนพลันหมุนกายเดินออกประตูไปอย่างแน่วแน่มั่นคงนานหมอเยียได้แต่มองตาปริบๆดูเขาจากไปเกือบจะกลับเข้าไปในห้องนอนและฟาดฝ่ามือใส่ต้วนไปเย่ให้กระอักเลือดก่อนจากนั้นค่อยพาต้วนเนียนกลับชีหนานอยู่แล้วเชียวถึงตอนนั้นที่เราแร่จนตายดูสิว่าเจ้าจะพบหรือไม่พบจะช่วยหรือไม่ช่วยนับจากนั้นมาอีกสองวัน หนอนไหมทองในกายต้วนไปเย่กระเคลื่อนไหวอีกสองสามครั้งเดินทางย้ายจากสมองอยู่ในข้อต่อกระดูกพาให้รู้สึกคล้ายทั้งร่างถูกบดขยี้จนพิกลพิการ พอถูกคลื่นความเจ็บปวดลูกสุดท้ายโจมตีเขาก็ปล่อยสลบหมดสติลงไปอีกรอบในตอนที่กำลังสลึมสลือมึนงงอยู่นั้นคล้ายกับมีผ้าอุ่นๆเช็ดหน้าผากให้อย่างแผ่วเบาทุเลาความเจ็บปวดไปได้ไม่น้อยชูเหยียนคลุมผ้าห่มให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆเก็บมือเขากลับไปอย่างระมัดระวังจากนั้นจะหมุนกายออกประตูตรงไปยังเรือนอีกหลังในเมืองหนอนไหมทองหรือเยี่ยจินพยักหน้ารู้จักเป็นหนอนพิษกูที่ชาวเหมียวเจียงใช้ทำร้ายคนพิษสงร้ายกาจเป็นสุดเจ้าถามถึงมันทำไมมียาถอนพิษหรือไม่จูเหยียนถามเจ้าถูกพิษหรือเจี้ยจินคว้าข้อมือเขามาจับชีพจรดูอย่างรวดเร็วผ่านไปนานสองนานจึงถอนหายใจไม่เป็นอะไรคิดจะถอนพิษหนอนไหมทองก็ต้องตามหาเทียนเสินชาแต่ว่าของที่มีพูดถึงแต่ในตำนานโบราณแบบนี้ต่อให้เจ้าเป็นจักรพรรดิเกรงว่าก็ยังหามาไม่ได้ง่ายๆ แค่หามาไม่ได้ง่ายๆแต่ใช่ว่าจะหาไม่ได้ชูเหยียนถามเจาะถึงแก่นใต้หล้ากว้างใหญ่ถึงเพียงนี้ก็ไม่แน่ว่าจะมีอยู่ที่ไหนสักแห่งแหละละนะเย่จินถูจมูกเรื่องแบบนี้ว่าใครก็บอกแน่ไม่ได้หรอกชูเหยียนได้ยินก็เงียบเสียงตรงใครกันแน่ถูกพิษกูเย่จินถามอีกสื่อสีหรือเปล่าชูเหยียนตะลึงงันทำไมต้องเป็นเขาเดามั่วนะเย่จินกล่าวนอกจากสื่อสีดูเหมือนเจ้าจะไม่ใส่ใจใครอื่นเลยนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่มาตามหายาถึงด้วยตัวเองแบบนี้ด้วยชูเหยียนถามแล้วตัวเจ้าเล่านั่นไม่เหมือนกันเย่จินยกมือสอดในแขนเสื้อข้าคือท่านหมอเทวดานะไม่ได้สนิทชิดเชื้อกับเจ้าสักนิด ในจวนสกุลโชต้วนไปเย่ทุ่มเทแรงใจตั้งสมาธิเดินพลังลมปราณจนในสุดก็สามารถสะกดหนอนไหมทองกลับไปจำศีลได้ทั้งหมดแม้จะบอกว่าเป็นเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นแต่ความทุกข์ทรมานกลับมีไม่น้อยสีหน้าก็ขาวซีดสื่อสีกงกงยกชามน้ำแกงหวานมาให้บอกว่าตั้งใจต้มมาเป็นพิเศษมีประโยชน์มากต้วนไปเย่ไม่ถามอะไรกินจนหมดเกลี้ยงไปในไม่กี่อึก สื่อสีกงกงกล่าวต่อว่าฝ่าบาทคอยทอดพระเนตรระหว่างที่ต้มด้วยขอรับต้วนไปเย่รู้สึกว่าไม่ครู่น่าจะกินให้ช้าลงอีกสักหน่อย ชูเหยียนผลักประตูเข้ามาสือสีกงกงมือไม้คล่องแคล่วว่องไวเก็บชามว่างเปล่าและก้มศีรษะลาดถอยออกไปชูเหยียนยืนอยู่ข้างเตียงน้ำเสียงราบเรียบ เราจะกลับเมืองหลวงแล้วต้วนไปเย่ถามเมื่อไหร่ชูเหยียนตอบว่าพรุ่งนี้ต้วนไปเย่ย้ำยิ้มแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไรมากมายเพียงสั่งว่าหนทางยาวไกลนึงต้องระแวดระวังให้มากชูเหยียนกล่าวว่าได้ยังมีต้วนไปเย่ครุ่นคิดไม่ว่าอาจารย์ข้าพูดอะไรก็อย่าได้เชื่อรวมถึงเรื่องเทียนเฉินซาด้วยหรือชูเหยียนถาม สมุนไพรมีแต่ในเรื่องเล่าจะไปเชื่อทำไมต้วนไปเย่น้ำเสียงผ่อนคลายไม่สู้ปรงให้ตกอย่างน้อยก็ไม่เหนื่อยใจทำไมถึงไม่บอกข้าเร็วกว่านี้ว่าเจ้าถูกพิษกูชูเหยียนถามอีกต้วนไปเย่ตอบเพราะมันน่าอับอายขายหน้าชูเหยียนอืมต้วนไปเย่เลิกกิ้วหากมาประลองฝีมือเลือกคู่ไม่ได้ก็จะต้องเสียดินแดนผืนใหญ่ในชินันไปเปล่าไม่ใช่หรือพักผ่อนให้ดีเถอะชูเหยียนไม่อยากพูดเรื่องนี้กับเขาให้มากความเหยียดกายลุกขึ้นแล้วเอ่ยส่วนเรื่องเทียนเฉินซาเราจะช่วยหามาให้เจ้า มาให้เจ้าต้วนไปเย่กล่าวว่าขอบใจมากชูเหยียนเพิ่งจะเดินถึงประตูถูกเรียกเอาไว้อีกคืนนี้จะมาร่ำสุราด้วยกันไหม ต้วนไปเย่เอนกายอยู่บนเตียงมาค่ายหวนเทียนหนนี้ตั้งใจเอาสุราเซี่ยโยมาเป็นพิเศษหนึ่งไหชูเหยียนกล่าวว่าเจ้าบาดเจ็บอยู่นะหนอนไหมทองหนึ่งปีจะตื่นขึ้นมาสักหนต้วนไปเย่เอ๋ยตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วยิ่งไปกว่านั้นหนอนพิษกูก็เหมือนแผลจากกระบี่แค่ดื่มเหล้าไม่กี่จอกเท่านั้นเองชูเหยียนลังเลอยู่ครึ่งแล้วจึงพยักหน้าเอ่ยว่าได้ สิต้วนไปเย่ยกยิ้มมุมปากเฝ้ามองเขาจากไปหนานหมอเยียมุดเข้ามาทางหน้าต่างเพื่อให้เพื่อให้ไปมาสะดวกเวลาอยู่ในจวนสกุลโจเขาจะสวมหน้ากากเอาไว้ตลอดเป็นหน้ากากนักปราบมารตามแผงข้างทางใช้เพียงหนึ่งเหรียญทองแดงก็หาซื้อได้ใบหน้าสีเขียวเขียวยาวขนรุงรังไม่อยู่หนหนึ่งยามฟ้ามืดดึกดื่นเคยทำสื่อสีกงกงตระหนกตกใจจนเกือบเป็นลมมาแล้วต้วนไปเย่ถามว่าหากข้าใช้กำลังภายในบังคับให้กากเลือดออกมาสักรอบอาจารย์หุบปากหรือไม่ นานโมเยกล่าวสิบรอบก็ไม่ได้ผลต้วนไปเย่ดึงผ้าห่มคลุมหัวนานหมอเยเอ่ย แต่ว่าหนนี้นับว่าเจ้ายังพอมีแววอยู่บ้างถึงขนาดรู้ว่าต้องรั้งคนมาดื่มสุราด้วยกันแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยวางยาให้เจ้าสักหน่อยไหมใครก็ได้ต้วนไปเย่หมดความอดทนหวังเยียต้วนเนียนข้าวประตูมา พาท่านอาจารย์ไปนอนต้วนไปเย่สั่งหากว่าไม่ยอมหลับยอมนอนก็ตีให้สลบทิ้งไว้บนเตียงต้วนเนียนดึงคนออกไปข้างนอกนั้นหมอยายังจะสั่งต่ออีกอย่างน้อยก็ผลัดเสื้อผ้าสักหน่อยสิถ้าไม่อยากผลัดผ้าก็ต้องเปลี่ยนก็ก็ต้องเปลื้องผ้าร้อนจ้อนไปเลยก็ได้ต้วนไปเย่ปวดหัวแทบระเบิด และแล้ว ชูเหยียนมาถึงตรงเวลาอย่างที่คาคาดไว้ต้วนไปเย่ถึงกับผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงๆมองดูแล้วสูงสง่างดงามยิ่งชูเหยียนอืมหล่อเนาะ นั่งสิต้วนไปเย่วางเรียงจอกเหล้าสองใบไว้บนโต๊ะเจ้าหมักเองหรือชูเหยียนถามต้วนไปเย่แย้มยิ้มสุราเฟยเสียทรงเป็นหลวงผู้นั้นชอบหรือไม่ชูเหยียนพยักหน้าชอบก็ดีปีหน้าจะส่งให้อีกต้วนไปเย่แกะผนึกไหเหล้า เสี่ยโยแรงกว่าเฟยเสียเสียอีกลองชิมดูก่อนหากไม่ชอบเช่นนั้นเราไป ได้แล้วเราก็ไปได้แล้วชูเหยียนตัดบทเขาต้นไปเย่ชะงักจากนั้นก็ส่ายหัวหากไม่ชอบนั้นข้าก็จะส่งคนไปซื้อเหล้าหนีเหอหงในเมืองหลวงมาสองในเมืองมาสองไหเมื่ออย่างไรก็ต้องรั้งคนไว้ให้ได้ชูเหยียนดวงตาแฝงรอยยิ้มอย่างหาได้ยากยิ่งต้วนไปเย่ส่งเหล้าให้เขาจอกหนึ่งหลังจากชูเหยียนดื่มจนก็กล่าวว่าแรงมากถ้าเมาก็จะทำอย่างไรต้วนไปเย่ถามชูเหยียนเรียนตัวเองอีกจอกเข้ามาก็เรียกซือสีเข้ามาก็ได้แล้วเขายืนอยู่ข้างนอกนี้เองคิดแล้วอาจารย์ของเจ้าก็ต้องอยู่ด้วยเป็นแน่ต้วนไปเย่ยิ้มพลางส่ายหัวจากนั้นก็ชนจอกเหล้ากับเขาทีหนึ่งอ้าวตำจอกตำจอกสุสีกงกงสอดมือในแขนเสื้อคออยู่ด้านนอกมาโดยตลอดนั้นหมอเยียนหนีบถุงเมล็ดแตงแทะเมล็ดแตงไปพรางพูดคุยเรื่องสัพเพเหระไปพรางสารสัมพันธ์อันดีเอาไว้เสียก่อนภายภาคหน้าไม่แน่ว่าจะมีประโยชน์ สุราพร่องไปแล้วครึ่งไหชูเหยียนเอื้อมมือไปหมายจริเนียงแต่กลับถูกต้วนไปเย่กดไว้ก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วสุราแรงเกินไปดื่มมากจะเมาเอาได้เมาแล้วอย่างไรเล่าชูเหยียนถามกลับข้ายังมีเรื่องอยากจะพูดต้วนไปเย่ดึงมือเขาออกอย่างแผ่วเบาอืมชูเหยียนมองเขาต้องไปชิเผยด้วยตัวเองจริงๆหรือต้วนไปเย่ถาม ชูเหยียนผงกศีรษะรบทัพจับศึกกระบี่ไร้ปรามีต้องระวังตัวเองให้ดีนะต้วนไปเย่วางรัญจกรหยกชิ้นหนึ่งไว้บนโต๊ะทัพชีหนานถูกกระจายกำลังไว้ตามเมืองสำคัญทั้งหมดแล้วนี่คือตราอำนาจสั่งการทัพปล่อยให้ทัพกบฏม่อเปย ลงใต้เมื่อไหร่มีคนมาหาเจ้าเองชูเหยียนกล่าวว่าขอบใจมากไม่จำเป็นต้องขอบใจต้วนไปเย่ส่งให้เหล้าคืนเขาคำพูดมีแค่นี้สุรายังจะดื่มอีกไหมชูเหยียนลังเลครู่หนึ่งแล้วเอ่ยถามบาดแผลของเจ้าร้ายแรงจริงๆหรือเป็นท่านอาจารย์บอกมาอีกละสิต้วนไปเย่ส่ายหัวจะไปเชื่อเขาทำไมชูเหยียนสบตาเขา ต้วนไปเย่กล่าวอย่างใจเย็นต่อให้แค่มือเป็นแผลขึ้นมารอยเดียวเขาแปลงสารเป็นแขนหักหน้าชูเหยียนหลบตาเขาไม่เป็นไรก็ดีแล้วต้วนไปเย่ยกยิ้มมุมปากและรินเหล้าให้อีกจอก ไม่สู้ไปกินของว่างยามดึกที่ห้องข้างๆกันไหมหนานหมอเยียเสนอจากใจจริงแม้จะบอกมีเหล้าแค่ไหเดียวแต่ดูแล้วทั้งสองคนคล้ายว่าจะดื่มกันจนฟ้าสว่างวันพรุ่งเอาแต่ยืนอยู่ตรงนี้น่าเบื่อยิ่งนักพอมองหน้ากากสีเขียวเขี้ยวยาวๆนั้นแล้วซือสีกงกงก็ส่ายหัวอย่างหนักแน่นพอต้องเผชิญกับใบหน้าเช่นนี้จะว่าแต่กินข้าวเลยแค่นั่งอยู่เฉยๆยังทรมานเหล้าจอกสุดท้ายดื่มหมดแล้วตอนชูเหยียนยืนขึ้นพลันรู้สึกเวียนศีรษะต้วนไปเย่คว้าคนเอาไว้ในอ้อมแขนเรียกสื่อสีเข้ามาเถอะชูเหยียนกล่าวสลึมสลือได้ต้วนไปเย่รับปากแต่กลับไม่ยอมทำขั้นต่อไปเพียงกอดเขาเอาไว้อยู่อย่างนั้นชูเหยียนหลับตาหัวคิ้วขมวดมุ่นเล็กน้อยหลายปีมานี้น้อยนักที่เขาจะเมาไม้ทรมานเหลือเกินจริงๆดูแลตัวเองให้ดีๆต้วนไปเย่ตบแผ่นหลังเขาเบาๆรอจนเก็บตัวฝึกวิชาเสร็จเมื่อไรหากสงครามซีเป่ยยังไม่จบข้าจะไปหาเจ้า สัมผัสฉ่ำชื้นเล็กน้อยที่ซอกคอพายแผ่ขนตาชูเหยียนขยับไว้ต้วนไปเย่สูดหายใจลึกยกมือเปิดประตูห้องอาเฮียสือสีกงกงรีบวิ่งเข้ามาหา ไม่ต้องไปต้มน้ำแกงสั่งเมาหลับพักแล้วก็ดีเองต้วนไปเย่กล่าวเสียอยู่แค่ทำคนเมาไม้ตื่นเช้ามาก็ไม่เป็นอะไรแล้วซือสีกงกงประงกศีรษะกล่าวรับคำจากนั้นก็พยุงชูเหยียนกลับไปห้องนอนก่อนที่จะถูกอาจารย์ดึงเอาไว้ต้วนไปเย่ก็ปิดประตูห้องอย่างไม่ลังเลนานหมอเยียนนั่งยองอยู่กับพื้นถุยเมล็ดเปลือกเมล็ดแตงโมต่อไปเขายอมรับว่าตัวเองคนต่ำช้าไร้ยางอายมาแล้วก็หลายชาติดังนั้นหนนี้จึงคิดไม่ตกว่าทำไมถึงได้สั่งสอนศิษย์ที่สร้างความอัปยศอดสูให้สำนักแบบนี้ออกมาได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าภายภาคหน้าหากได้พบหวังเยียผู้เฒ่าแล้วควรจะคุยโวโอ้อวดหรือจะร่ำไห้ขมขื่นดี เช้าวันต่อมาเอกอีเอเอกชูเหยียนกับเสินเชียนฟานพากันล่วงหน้าออกไปก่อนแล้วคนหนึ่งเดินทางในที่ลับ ส่วนอีกคนเดินทางในที่แจ้งหลายวันต่อมาต้วนไปเย่เองก็พาเจ้าอู่และหวาถัง พร้อมทั้งนำผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดกลับไปจวนชีหนานหวัง หนานหมอเยียแวะซื้อน้ำตาลปั้นเอ่ยพัดปักลวดลายเอ่ยกระดิ่งใบน้อยเอ่ยมานับไม่ถ้วนสีสันฉูดฉาดลากมาได้หนึ่งคันรถเลยทีเดียวต้วนไปเย่ย้ำเตือนอาศัยแค่ของพวกนี้แล้วคิดจะมาซื้อเหยาเอ๋อกลัวแต่ว่าจะยิ่งกว่าไม่พอพอหนานหมอเยียได้ยินใบหน้าพลันขื่นขมต้วนไปเย่กล่าวต่อแต่หากว่าเติมพิษจือจินที่รักยิ่งของท่านอาจารย์ไปด้วยแล้วก็บางทีอาจได้ผลขึ้นมาบ้าง หนานหมอเยียสีหน้าพลันทุกข์ระทมกว่าเดิมต้วนไปเย่พลิกกายลงจากหลังม้าจากนั้นก็ค้อมเอวเข้าไปในรถม้าเจ้าอู่กำลังสนทนากับหวาถัง พอเห็นเขาเข้ามาหวาถังก็กล่าวจะให้หลบออกไปไม้ต้วนไปเย่พยักหน้าขอบคุณแม่นางมาก หวาถังแย้มยิ้มขยับตัวก้าวลงจากรถม้าท่านวางแผนจะปล่อยข้ากับวังจุ้ยอิงเมื่อใดเจ้าอู่หงุดหงิดยาวเอ๋อกระจะกลับมาแล้วอย่างน้อยเจ้าก็อยู่ในจวนหวังสักระยะเถอะต้วนไปเย่กล่าวเจ้าอู่มองออกไปนอกหน้าต่างไม่พูดไม่จา ต้วนไปเย่ตบไหล่เขาเบาๆต่อยคิดจะแต่งงานต้องพาสะใภ้กลับจวนจีหนานอยู่ร่อนเร่พเนจรข้างนอกอย่างนี้ใช้ได้ที่ไหนวังจุยอิงไม่ใช่ข้างนอกเจ้าอู่ทำหน้านิ่วข้าไม่อยากทะเลาะกับเจ้าเรื่องนี้เจ้าไปเย่ส่ายหัวยิ่งไปกว่านั้นเดือนหน้าเป็นวันกราบไหว้ท่านพ่อเจ้าตั้งใจว่าทุกปีอยู่ข้างนอกคอยเซ่นไหว้จะแดนไกลด้วยสุราหนึ่งจอกอย่างนั้นเหรอเจ้าอู่พูดไม่ออกหดหู่อยู่นานสองนานก่อนจะกล่าวท่าอย่างนั้นพอพ้นปีใหม่ไปแล้วต้องปล่อยข้าไปนะได้ต้วนไปเย่พยักหน้าข้ารับปากเจ้า เมื่อขบวนรถม้าเดินทางกลับถึงจวนชีหนันหวังต้วนไปเย่ก็ดึงตัวทหารอารักขาสองนายออกมาและให้ลอบพาตู้เจิงไปส่งที่เมืองต้าหลีเดิมทีนางก็เป็นหญิงสาวที่ไม่รู้อิโนอิเนแทนที่จะทิ้งอยู่ท่ามกลางมรสุมไฟต่อไปไม่สู้พาไปหาหมู่บ้านเล็กๆเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่เริ่มต้นชีวิตใหม่โชคดีแต่เดิมตอนที่นางอยู่ค่ายฮวนเทียนตู้เจิงก็มีคนรักอยู่แล้วคนหนึ่งได้วางจุยอิงแอบให้ความช่วยเหลือทำให้เขาได้ล่วงหน้ามาซื้อที่นาและทรัพย์สินอยู่ในต้าหลีรอนางอยู่ก่อนแล้วครึ่งชีวิตที่เหลือนางก็ไม่เป็นต้องร่อนเร่พเนจรไร้ที่พึ่งอีกหลังจากชูเหยียนกลับไปเมืองหลวงได้ไม่นานชีนางก็ตกอยู่ในภาวะสงครามความขัดแย้งเสินเชียนฟานบาดเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากันราชสำนักส่งทัพใหญ่ไปปราบปรามต้วนไปเย่ ไพร่ฟ้าประชาชนในทุกพื้นที่กรานกล่าวกันว่ากองทัพสนามรบมืดฟ้ามัวดินยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาหนนี้เกรงว่าฝ่าบาทจะตั้งพระทัยยึดชีหนานกลับไปเป็นแน่แล้ว สงครามจอมปลอมนะทั่วต้วนไปเย่กลับไม่เข้าร่วมรบด้วยต้วนเยาตุภากลับด้วยสภาพโกรธจะทั้งยังต้องการไปหาเรื่องพี่ชายกับอาจารย์แต่ข้าไปถึงว่าพ่อกลับมาถึงคนมาแจ้งว่าทั้งสองอยู่ที่หลังเขาและอยู่ที่นั่นมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วทำให้กันลาต้วนเยาตกใจเพื่อจะหลบข้าเหรอเจ้าอูไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีต้วนหวังคล้ายว่าจะบาดเจ็บหนักหวาถังอธิบายท่านอาจารย์หนานช่วยรักษาให้เขาอยู่ต้วนเหยาหา กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะเจ้าอู่ตบบ่าเขาเบาๆพี่ใหญ่บอกว่ากลัวจะมีคนมาหาเรื่องเจ้าช่วงนี้ก็อยู่ในจวนหวังเสียดีๆอย่าได้ออกไปเพ่นพ่านต้นเหยานั่งยองถอนหญ้าด้วยความขุ่นเคือง ภายในถ้ำสุสานต้วนไปเย่หลับตาตั้งสมาธิทั่วทั้งร่างเย็นเฉียบจนไม่มีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่เลยกระทั่งเลือดยังแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วหนานโมเยียถอนเข็มเงินเล่มสุดท้ายออกจากหลังคอเขาจากนั้นก็ผ่อนลมหายใจในสุดก็ดึงออกมาได้ตัวหนึ่งพอเห็นหนอนพิษกูที่ดูราวกับเส้นไหมบนปลายเข็มนั้นแล้วต้วนไปเย่ก็ทำแค่ตัวเดียวเองหรือได้มาตัวเดียวก็ไม่เหลวแล้วนั้นหมอเยียกล่าวช้าๆด้วยพระสองเล่มงามจะรีบร้อนไม่ได้ต้วนไปเย่ก็อืม ยิ่งไปกว่านั้นปีนี้พอหนอนไหมทองตื่นเจ้ากระดันแจ้นไปประลองฝีมือเลือกคู่ได้รับบาดเจ็บภายในอย่างนี้ก็สมควรแล้วนั้นหมอเยียกล่าวต่อศึกสงครามด้านนอกนั้นเจ้าก็ไม่ต้องไปเป็นกังวลรออยู่ในนี้แต่โดยดีเถอะต้วนไปเย่ถามยังเหลืออีกนานเท่าไรนั้นหมอเยียคำนวณดูห้าเดือนต้วนไปเย่ตอบห้าเดือนเหรอชีเปิดเจ้าก็อย่าได้คิดจะไปเลยนั้นหมอเยียมองออกว่าเขาพะวงอะไรถ้าหากไม่รักษาหายขาดแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอัมพาตแกนยางจะไม่ตั้ง จูจะไม่แข็ง แกนยางไม่ถึง องคชาตจะไม่แข็ง ใบหน้าจะเป็นอัมพาตองคชาตจะไม่แข็งท่านอาจารย์ต้วนไปเย่ปวดหัวแทบระเบิดข้าฝึกวรยุทธ์ต่อก็ได้ก็แค่อย่าเอะเอาแต่พูดไม่ตั้งไม่ตั้งสองคำนี้อยู่ตลอดก็พอ จบตอนครับ